แพลตฟอร์มการสังเกตฐานสามมิติหลายชั้นของจีนแห่งแรกที่เมืองชิงเต่ามณฑลซานตง ใช้งานสำหรับการสังเกตการณ์ทางมหาสมุทรของจีน โครงสร้างหลักของแพลตฟอร์มดังกล่าวรวมถึงบล็อกและหอสังเกตการณ์มีน้ำหนักกว่า สี่พันห้าร้อยสามสิบ ตันตามการออกแบบ จุดสูงสุดของหอคอยอยู่ห่างจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งร้อยสาม เมตร เป็นโครงสร้างสังเกตการณ์ทางทะเลที่สูงที่สุดของจีนด้วย สำหรับแพลตฟอร์มดังกล่าวสามารถดำเนินการสังเกตการณ์สามมิติอเนกประสงค์ที่ครอบคลุมได้ถึงการสังเกตการณ์ชั้นบรรยากาศ น้ำ และหิน ซึ่งเทียบเท่ากับเครื่องสแกนขนาดยักษ์ใหญ่เพื่อติดตามและตรวจวัดข้อมูลสภาพแวดล้อมทางทะเลด้วย หลังจากสร้างเสร็จแล้ว จะติดตั้งอุปกรณ์สังเกตการณ์อย่างน้อย หกสิบหก ประเภท จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เครื่อง เป็นหอสังเกตการณ์ที่มีขีดความสามารถมากที่สุดในการสังเกตการณ์ทางวิทยาศาสตร์ทางมหาสมุทรในโลกปัจจุบัน